สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สบายดีตอนเช้า มื้อนี้ทิพย์จะพาทุกคนไปเบิ่งสำหรับสวนเกษตรของเฮาหลังจากที่กลับมาจากไทย ผลปลูกหลากไม้ที่ปลูกไว้เป็นจั่งใดเนาะ ห่างหายกันไป 1 อาทิตย์ อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้าอยู่เฮือนพุ้น นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้า บัวคำทักทาย FC หน่อยติ บ่ <laughs> เอ้า หน้าโตคือเป็นแนวนี้ คือว่ามีแต่คีย์บอร์ด นี่แม่นิสากำลังต้มอาหารหมูเนาะ แล้วก็อันนี้แม่นที่หมักผุ่นไว้เนาะ มีฟาง มีเฟือง มีขี้งัว แล้วก็มีใบไม้อยู่ทางลุ่มพี่น้อง เนา เราไปจักใบไม้ทางลุ่ม แล้วก็มีลำกล้วย ตัวนี้ก็กำลังคนเข้ามาใหม่ อันนี้หดน้ำใส่บัวคำ แต่ละมื้อหดน้ำใส่มันซุ่มนะพี่น้อง นิสากำลังเตรียมโตไปโรงเรียน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งหนอนก่อน ไอ้แม่นต้นกล้วยที่ว่าเขาเหลือจากที่ว่าบดไปต้มให้หมูเนาะ ก็สิเอาไปใส่ต้นไม้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งของหนอนก่อน นี่ต้นกล้วย ไก่สาออกคือเก่า คันบ่เอาดินถม เป็นหยัง กล้วยหยัง อันนี้ก็สิได้เอามาเฮ็ดให้ผักขะแยงได้นี่ บัวคำ เอ้ย สิเอาผักขะแยงมาปลูกซะนี่ ทันได้ปลูก อันนี้เป็นคอกกบเก่าพี่น้อง แต่ว่ากบกะ
คอกแน่
เบิดเลยแหละ
กบมันออกไป
ลืมพาเบิ่งคอกแหนเนาะ คอกแหนหั่น ฮู้แล้วพี่น้อง ตอนนั้นมันคือตาย มันบ่ได้กลายพันธุ์หรือว่ามันบ่ได้เป็นหยัง แต่ว่าที่คิดว่าเขาเจ้าน่าจะเฮ็ดให้มันหมดอายุขัยเนาะ บ่ให้เลี้ยงต่อได้ ประมาณ 2-3 เดือน หรือว่าบ่เกิน 6 เดือน มันกะตาย ต้องได้ซื้อใหม่สำหรับแหนหั้นนะ เขาเจ้าคือสิตอนพันธุ์มัน ลงคิดว่ามันกลายพอกลายพันธุ์ ที่แท้บ่แม่น มันต้องเป็นนำแนวมัน
อุ้ย อิหยัง เกือบถึงหน้าผาก
ไม้หลุด
อยาก
อยากได้หนอน นี่พี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งหนอน
จับดู คือไม่ได้
มาเบิ่งใกล้ๆ อันนี้มันแห้งนี่ บัวคำบ่ฮดน้ำ แต่ว่าต้นกล้วยนี่สิเอาออกหมดก่อน เพราะว่ามันเปียกโพด เอาขี้เลื่อยมาใส่แทน เอา อันนี้เพิ่น
เบิ่งซุ่ม
นี่มันส้มโพดแถวนะ แถวนี้พอดีนี่ซุ่มซะนี่ มันมักจังซี่ได้หนอนนะ เห็นบ่
มันดำเลย
ยับเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ มันบ่ได้ดำได้บัวคำ มันจะเป็นแม่แล้ว ดูนี่ พี่น้อง แต่ว่านอนเฮาก็บ่อ้วนบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีอาหารเกลือเนาะ เศ <laughs> ษอาหารน้อยพี่น้องญาติกันกับหมู่เด้เพราะว่า อาหารเหลือจากการกินก็ให้หมู่แหน่ นี่รู้นี่
อืม
มันสุ่มส่ำนี้พอดีอยู่นี่ นี่แถวนี้มัน พี่ อันนี้มันอยากเปียกโพดไงเพราะว่าเราใส่ต้นกล้วยนี่มันสุ่มเกินไป พี่ นอน นี่สุ่มส่ำนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าเปียกแสะๆแบบนี้ค่ะมันบ่อยากมักปานใด มันนี่นะ
มาเลยอ้วนมาเลย
น้องอ้วนก็ยังมาเบิ่งนอน
นอนนอน
ดูนี่นอนพี่น้อง
อืม
พู้นน่ะ
อยากเบิ่งนอนเด้
นอน พี่น่ะ
อยากเบิ่งนอนเด้
หือ
เบิ่งแม่มัน
อุ้ย เห็นบ่ อู้นอน ตอนนี้หันบ่ได้เป็นแต่ ตัวฝากแล้วเด้ตอนนี้เป็นแม่แล้วพี่น้องที่เขามาจอบเบิ่งมื้อเช้านี่มึงดูหัวป้า แม่บ่ก็หลายแล้ว เนี่ย แล้วก็มื้อเช้านี้เอาต้นไม้มาให้ นอนจับคือบ่จับเนาะ ยังบ่จับอยู่หากก็เอาเขามามื้อเช้านี้ นี่ต้นไม้
อ้วน
แล้วก็สิได้ซอกแนวมาให้เพิ่นวางไข่ได้บัดนี้ ของนอนเฮา เปียกเปียก เนี่ยนอนมันจะมักซุ่มๆแถวพื้นนี่ต้องโหดทุกมื้อคันเลยบ่อยู่ก็บ่คำเห็นบ่เดี๋ยวลงมาจับแล้วตัวหนึ่ง ลงมาจับอยู่ต้นไม้ ต้องได้เอาเขามาอีก เห็นบ่อ้วนนอนนี่อ้วน เอาบ่นอนนี่อ้วน เอาบ่อ้วน แต่ว่าไข่ไก่นี่มันบ่ย่อยเด้ไข่
บ่กิน
เปลือกไข่นี่ มีแต่ว่าคันเฮ็ดไข่แหละเอาเก็บถอนไว้แล้วเอ้ยสิเอาไปไว้ใส่ต้นไม้ เอาไปผสมกับน้ำจุลินทรีย์หั่นโหดต้นไม้ เอาบ่อ้วนนอนเอาอีหลามามือไปแบมา เอามา เอาอยากได้นอนอีหลาว่าอยากได้นอนเอามา
เออเออใส่ดูใส่ดู
มา
ใส่ด้วย จับด้วยนะ
เอาเอาเอา เอาคือว่าอยากได้นอน คือว่าอยากได้นอนบ่เห็นบ่ มาสิเอาให้นี่ เอาบ่ เอา เอา
กะเซย <laughs> กะเซย
อุ้ยบ่ย้าน ตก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  <laughs> บ่ย้านเลย เอาบ่อ้วน พุ่นไข่นี่บ่ย่อย พี่ซุ่มซำนี้พอดีเฮาเอาขี้แกะมาใส่นี่ย่อยคักอีหลีพี่น้องพี่นะ ปานนั้นก็เป็นผุ่นได้เลยผุ่นขี้นอนนี่ เป็นตาแสบเนาะ
อืม
ไปจืดเนาะอ้วนเนาะ จืนวะจืนกินวะ กินบ่ กินบ่นอน
ผมเอาตีนใส่
กินบ่นอนนี่ แบมือมาสิเอาให้กินบ่ กินบ่
<laughs>
อ้วนก็บ่ได้เห็นหนอนแต่เฮิงแต่ว่าเห็นเพิ่นเว้าว่าถ้าแม่นมันเป็นตัวดำๆนี่มันสิบื้นออกคือบ่เห็นบื้นเนาะ
เบิดออกจากโต
บ่ได้บื้นบ่
เฮ้อ
เนี่ยมันสวยๆดิอันนี้แล้วมันสิเป็นผุนขนาดเลยได้น่ะบัดน่ะ ดูนี่ขี้แกบนี่มันย้อยดีขนาดเลย นอนเขาเนาะอ้าวอันนี้สำหรับของน้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งกกใหม่ มักซิดาหน่วยนั้นปิดซะต้นมันสิตาย มักซิดาหน่วยหนึ่งจนใหญ่เลยพี่น้องมาอันนี้บ่เอาอันนี้ป้าอันนี้แหละจะได้ป้าสิมาหดมันเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งสวนเนาะ เจ็บเจ็บ เจ็บขาเบิ่งนี่ อุ่มอีก
เด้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 
โอ้ยยางมายางมา
มา
หายน้ำลังเลย มามามา ยางมา มาเริ่มกันทีเบี้ย ต้นนี้รู้สึกว่ามันบ่งามเนาะมันอยู่ในห่มเนาะ ให้ออก
โอ้ ตัวมักเลนเพิ่นงาม
เบิ่ง ก็มาเล็ดงามๆพี่น้อง มาเมื่อก่อนนะเอาจุลินทรีย์มาหดใส่
ยังอันนี้
เบิ่งต้นนี้หัน ไก่มาเขียมัน
กระด้างนั่น
อันนี้แมน ต้นมะเขือเนาะแล้วก็อันนี้แมนต้นสะตอ เอามาเมื่อก่อน เดี๋ยวพามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง นี่ เดี๋ยวพามาเบิ่ง ต้นอันนี้ที่ทิพย์ซ้ำไว้ แต่ว่าต้นนี้หันทิพย์ลืมแซ่ไว้มื้อนั้นแล้วพันลืมนี่เอามาซ้ำใส่กันนี่บัวคำมันได้วะนี่
ได้ออกอ่ะ
นี่เนาะ
มันเหี่ยวแล้วตินี่
อันนี้ซ้ำไว้แต่ว่า เฮาบ่ได้เลือกกิ่งพันธุ์ว่าอ่อนแก่อีหยังส่ำใดนะพอดีว่าเห็นงาได้ที่แบบ มันมีย้อนออกมาแล้วก็ตัดเลยแล้วก็เอามาซ้ำ อาจจะบ่ติดทุกอันเนาะ
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ
นี่เด้ตัวนี้เป็นตุ่มออกมา นี่ตัวนี้เป็นตุ่มตัวนี้เป็นตุ่ม
ตัวนี้นี่ค่ะ
ตัวนั้นงามเหรอ เออตัวนั้นงาม ตัวนี้เป็นน้ำทองยางมันออกมือก่อนที่มันเลยอัน
งาม
เป็นอันนี้ฝนถือกมันนะ ตัวนี้คือสิบ่ย่างบ่ เออมันก็มีตุ่มออกมาอยู่ได้นี่
เด้
นี่เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งพี่เนาะ ตัวนี้งามเลย นี่ตัวนี้หันยังเคี้ยวอยู่นี่ แล้วก็แตกอันนี้ออกมาย่านแต่มันหักเลยแหละ ปล่อยมันนี่ก็น่าจะได้เนาะให้มันแข็งแห้งเพราะว่า เฮาเอานี่คุมมันแล้วมันแห้งสิอ่อนแต่ว่าคันเอาออกนี่ย่านแต่ไก่สิซับมันเนาะ ย่านแต่ไก่สิเหยียบมัน อ่ะคุมไว้คือเก่ากัน นี่ต้นนี้หันทิพย์ลืมแส่ไว้เมื่อก่อนแล้วก็ว่าซีอันมาซ้ำก่อนไปไทยเพราะว่าลืมเลยไปไทยก่อน
อ๋อ
แล้วก็ต้นนี้แม่นซื้อมาใหม่อันนี้ประมาณ300หรือ350เนี่ยได้ประมาณ50อัน อันนี้ทิพย์เห็ดในบัวมันสิเหลือประมาณใดเนาะอันนี้ก็เลยซื้อมาเพิ่มไว้ปลูกสิปลูกรอบหัวให้เป็นหัวไปเลยนะพี่น้องเป็นแหลมๆเนาะ
เฮ้ย อย่ามันอย่ามัน
แล้วก็อันนี้ก็น้ำมักของเฮา นี่น้ำมัก อันนี้สั้นๆมันแต่ละมื้อนะว่าค่ะนี่สั้นๆให้เลยเด้ สั้นๆสั้นแล้วก็ป้งไว้คือเก่า แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็น
ใส่ได้แล้วบ่นี่ฮะ
จุลินทรีย์โอ้ยมันใส่ได้แต่3 มื้อแหละคุณนะ
บ่
เด้ มันเป็นนอนอะไรนี่ อันนี้คือ อันนอนที่เกิดจากน้ำจุลินทรีย์ของเราเอง นี่เข้มข้นใส่ได้
อาจจะไปหดต้มเผ็ด
มันอันมิ้นอยู่ใส่มันละหอมหอมน้ำตาลนั่นนี่มันใส่ได้แล้วนี่ เวลาเขาไป ใส่ค่ะนะ1 ลิตรต่อน้ำ20 ลิตร 1 ลิตรตัวนี้เท่ากับ ตุกน้ำดื่มหัน ผสมกันแล้วจึง ใส่
เอ๊ะไก่สะตัวมักเผ็ดเลย ผู้ ซาอะไรไก่นะซา
นี่ก็มะเขือนี่ยังไม่ได้ปลูกแล้วก็นี่ต้นไม้ที่เอามาใหม่พี่น้องนี่ อะโวคาโดต้นมะกาสิเอาไปให้เขาแล้วก็สิไปข้อขี้แกมให้เพิ่นบอกอ๋ออันนี้มันโหดบ่ นี่ต้นมะกอกน้ำโอ้ต้นสะตอ
เด้
ผืนมันอะไรเนี่ย แล้วก็อันนี้ ปลูกบ่ทันได้แล้วนี่ สิปลูกต่ออีก แล้วก็อันนี้เบิ่งดูกกมะหมี่กำลังงามเพราะว่าแบะยังมา กัดนี่ แล้วก็ เบี้ยอันมักซิดาเอื่อยนี่เป็นยังใบมันคือออกหมดบ่
มันล้น
มันหล่นบ่
มันเหลือง
เออมันเรือง
เด้มันก็แตะ
น่าก็ออกใหม่เพราะว่าที่มัน หูดใบมันออกแล้วจงไว้น้อยเดียวแล้วสงสัยมันหล่นออกค่ะนะ แล้วก็อันนี้แม่น้องแน่พี่น้องเห็นบ่แน่นี่บัดสุดท้ายแล้วมันก็เป็นจังซี่นะ มันแก่บ่ฮึหรือเป็นจังได
นี่เด้ตัวน้อยอยู่ก็ยัง
ที่ว่าสิแยกออกอยู่ พอดูนะมันแก่เบิด แดงเบิดเอาซื่อๆว่ามันจืดบ่หรือจังได เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็เป็นจังซี่แล้วมันก็มีอันนี้ออกมานะจะอีหยัง
ไว้ลูกบ่ซะ
ที่คิดว่า บ่ย่านเขาเจ้าต้อนพันธุ์มันให้มันอยู่ได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วให้มันตาย เฮ็ดให้เราต้องซื้อใหม่ตลอดนะ
จ้า
อันนี้ก็ สำหรับ น้องแน่ แล้วก็นี่แม่นน้ำฝนตกแล้วนี่ยังบ่ทันได้เอาน้ำมาใส่สิเอาปั๊มจุ่มแล้วก็สิดูดน้ำมาใส่ น้ำมิ้นไม่ใช่อย่าเฮ็ด <laughs> แล้วก็ต้นนี้นี่อันนี้เอาออกซะ มันนักต้นมักซิดามึงรู้จนเดือน ไปจนหล่นหมด เขาเจ้าว่าบ่ให้เอาไว้ตำบิดหั้นนะเอาละเอาไว้
แต่ยาบอกมันเป็นจอนอะไร
<laughs> นี่ มันสิหักมึงรู้แต่ว่าเฮาปิดมันถิดเดียวหนึ่งเนาะ มือมาขุดอันนี้หั้นนะพี่น้องมึงดูมักซิดานะ มันก็ขาวได้เนาะตอนนั้น
ง่ายไว้อะไร
มันเคี้ยวแบบแก่ๆเนาะ
อืม
พอเฮาอันนี้มัน
โอ้ยโอ้ยตอนน่ะ
อ่ะตัดออกซะเอาออกซะ นี่ <laughs> ใหญ่งามเลยเนาะ พ่นแหลกได้นี่พี่น้อง ด้วยนะ แต่มักซิดาที่มันนี่มันสิบ่ตายบ่เนาะใบมันออกจนเบิด แต่ว่าตัวอื่นหันมันถอดยอดหมดเลยได้ แต่ว่าอันนี้เป็นน้ำแบบว่าขูดใบมันออกลายโผดบ่มันจะเหี่ยวเอาหมด <laughs> จากสีมันจะงามกะต้องสลอแล้วนี่เด้แต่ว่าแถวนี้มันก็นั่นเด้นี่เห็นบ่นี่มันถอนยอดใหม่นะงามๆ ที่พูดใบมันออก
นี่ไปออกดอกเลยเด้
เอาแล้วบ่เขาว่าดอกแรกมาให้เอาไว้นี่เด้ นี่มันก็หากัน นี่มันแตกต้องเบิ่งไกลๆนำอันนี้เพราะว่ามันจึงเห็นค่ะนี่เอากล่องยามาก็ได้นี่เห็นบ่ นี่มันเริ่มแตก นี่ เห็นบ่อันนี้ก็เป็นเขียวๆ เริ่มแตกแล้ว ต้นนี้แม่น เอามาจากสวนพี่หน่อยต้นนี้ก็เริ่มแตกแล้วเด้เห็นบ่เป็นตุ่มกำลังเริ่มเป็นตุ่ม นี่ต้นนี้ สองต้นเนาะที่ปลูกตรงนี้ ทางข้างคนอีก แล้วก็อยู่นี่ ต้นนี้ก็เริ่มแตก นี่เริ่มแตกนี่
ใช่
เพราะว่าปกตินั่นเอาลงมาก็ต้องซ้ำอีกหลายวันเนาะจึงเอามาปลูกแต่อันนี้เราเอามาปลูกเลยเด้ แล้วก็นี่ <laughs> เจ้าตัวปัญหามาเคลียร์ ต้องได้เอาถมดินถมมันจึงสิบ่เคลียร์ นี่กำลังแตกยอดงามเลย ตัวนี้น่าจะหงเป่าซื้อมั้งตัวนี้สองต้น ตัวนี้ยังบ่แตก ได้เป็นตุ่ม ตัวนี้กำลังเป็นตุ่ม
ตลาดคนน้อยนะป้า
ล้างก่อน แล้วก็นี่ต้นมะเขือนี่ก็สิได้แยกออกแล้วนี่มันจุ่มๆกัน เอาอันมีตัดมาตัดปลายมันออกเด้อบ่คำ ให้มันแตกยอดใหม่
เป็นหยังล่ะเด้
แล้วก็ทางพี่ เห็นบ่ต้นมักซิดาเฮา กำลังถอดยอดงามตอนนี้มันถอดยอดตั้งแต่ตอนสิไปไทยอะเนาะมาพอดีออกลายแล้วนี่ตอนนี้คือกัน ส่วนต้นนี้ห้ากระปลูกใหม่เนาะต้นนี้แม่นเอามาจากสวนเอ้ยหน่อยเด้ห้าก็เริ่มถอดยอดแล้วเด้
ป้ามักเส้นออก
นี่จากสวนผีไส้เนาะผีไส้เอ้ยหน่อยจากนครพนมนี่กำลังแต่งยอดยังเหลือประมาณ 3-4 ต้นนี่แหละมันใบมันบ่มีเลยบ่ทันได้ปลูกยังซ้ำไว้อยู่ แต่ว่าที่คิดว่าน่าจะเอามาปลูกเลยก็ได้ให้มันอยู่ในนี้เฮาก็บำรุงเอา ตัวนี้กำลังเป็นตุ่ม <laughs> นี่ เอามาจากสวนหน่อยๆกำลังเป็นตุ่มออก แล้วก็อยู่นี่ อันนี้ที่ใส่ ต้นกล้วยได้เนี่ยทั้งหลุมนี่แน่แล้วก็เอาดินกบเอาขี้เลื่อยใส่เอาขี้งัวใส่แต่ว่าดินถมอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าบ่ถมแล้ว ไก่ให้มันมาสะ นี่ ต้นนี้ก็กำลังงามกำลังถอดยอด อ้าว อันนี้ต้นมักซิดาเด้ต้นนี้ก็กำลังเป็นตุ่มกำลังถอดยอด
งามหมด
ฮะ
หามันงามหมดเลย
มันกำลังงาม แต่ว่าเราสิได้อันนั้นนะปรับปรุงสวนและบ่หัวพี่น้องทางเทิงนี่สิได้เอาผ้าแยงมาใส่ให้มันสูงขึ้นทางลุ่มก็สิได้ เบิ่งว่าบ่อนได้แบบมันดูดได้นะ
เออต้นข่อยแม่
อันนี้ต้นผักขมิกนี่ กำลังถอนยอดกำลังงาม มา แล้วก็ทางนี้แม่นน้องที่ขุดใหม่ น้องที่ขุดใหม่มื้อนั้นพอดีว่าไปไทยก่อนก็เลยบ่ทันได้ปูผ้า ก็เลยบอกบ่คำว่าโจะไว้ก่อนเดี๋ยวปูผ้าแล้วบ่มีน้ำเดี๋ยวไก่เดี๋ยวยังลงมันพะยางสิขาดเพราะว่าพะยางตัวนี้มันแห้ง บ้าง มันบ่แม่น15ไมครอน แล้วก็มือก่อนนี่เห็นงูอยู่นี่นี่
ต้นใด
เกือบมันตอดงูลายๆคือไหมนี่แหละ ระวัง คันแม่นเด้หรือว่าลายตาก็บ่จักแต่ว่าเห็นแวบๆบาทหนึ่งเอื้อยเอามือจก เอามือเจาะเกาะหญ้าต้องได้ คือเบิ่งว่ามันมีบ่ <laughs> เลื่อยแต่มือนั้น
ไก่มาเคลียร์ดอกไม้จะเมา
ต้องเอาอันนั้นกบ ดินกบ นี่ เอา ก็เอาอันนี้เอื้อย
อีหยัง
พวกโตบ่ได้เห็นวะนี่
อีสัง
นี่กกอันนี้เอื้อยได้หั่นน่ะ
หือ
บ่ได้เห็นแม่นบ่
หือ
ตาย กกมะกอก เอ้ยกกกระเด้าคมนั่นนี่หั่น
ป้ามัน
นี่กกกระเด้าคมกับตัวนี้ อันนี้ไก่บ่เห็นมันคือเบิดและใบมันฮะ
โอ้ยอย่ามันหล่นเองค่ะ นี่ได้มันก็สิหล่นนะได้นี่ค่ะ
แล้วก็อันนี้มันต้นขี้หูดเนาะ นี่ ไก่หาสาออกเนี่ยพี่น้องดูสาออกมาเลย ตั้งข่วงอะไรฟู มึงดูน่ะ เห็นคาตาเลย เบิ่ง หมากอันนี้ทิพย์กับซีเมนต์ไก่นี่แหละเห็ดเลย มันตั้งดื้ออะไรไก่นี่กะ สาออกมาเนี่ย สิได้เอาเขาใหม่แล้วก็สิได้เอาดินถมอีกเพราะซันบ่อยู่ นี่ต้นหมากอันนั้นทิพย์ หมากกระเจี๊ยบ ปลูกไว้ บอนละ3ต้นได้เนี่ยแต่ว่าบางต้นก็ เอาบ่ครบมาดูนี่ ป้าไก่สาดิ ต้นนี้แม่น น้องทวีเต้นนี่พี่น้องที่ว่าหญ้ามาใส่แล้วตอนนี้กำลังเคี้ยว เวลาหญ้าขึ้นแห้งๆแบบนี้แล้วที่ก็สิเปล่งน้ำให้ไก่โบแบบของพี่นิวนะ พี่นิวบอกว่าให้น้ำขึ้นไก่ขอบพะยางแล้วมันก็จะ ใส่งานพะยางได้ด้นขึ้น นี่ต้นนี้แม่น15ไม้ขอนเนาะที่ทิพย์ซื้อ มาจากถาดพนมแต่ว่าต้นนั้นน่ะซื้อมาจากมุกดาหารแต่ว่าต้นนั้นมันบ่แม่น15ไมครอนซ้ำ ที่เขาบอกว่ามันบ่แม่น มันบาง นี่ ก็กระเจี๊ยบ หลายต้นอันนี้ก็กี่หูดไก่สะมึงดูอยู่ใส่กับไก่สะมันเลย ผู้ไก่เขาทั้งไหนนี่ นี่ป้า ก็กี่หูดต้นนี้กำลังงามเลย ที่พูดใบมันพี่น้องมึงดูนะ กำลังแตกหยอดงาม อันนี้ก็มีกอไผ่กอไผ่ นี่กกกระเจี๊ยบ นี่กกสิได้รดน้ำแล้วก็ควนพุนโอ้ตัวนี้ฮอดสีหยอด คือว่าปลูกแต่ซ้ำ <laughs> มีฮอดสีพุ่น นี่ต้นมักซิดากำลังงาม ทางพุ่นก็สิเป็นต้นยางที่ปลูกไว้เนาะ ยังอนามัยบ่ทันได้แล้วเทื่อ ต้นกระเจี๊ยบออกกำลังงามได้พรวนดินแล้วก็ใส่พุ่นใหม่อีกได้นี่บ่ครับ นี่เขาจะลงสวนยามมื้อเช้าแล้วก็ยามมื้อแลง
ยางเนาะ
นี่
ยางโลเนาะ
เบิ่งต้นหมากเพชร
มันเห็ด
FC ว่าให้ตัดใบมันออกนี่เราต้องตัดยอดมันออกให้มันแตกใหม่ ยังบ่ทันได้ตัดมักต้นก็ตัดแล้ว พี่แถวนี้แม่นิสาเอามาปลูกใหม่เมื่อต้น อันนั้นต้นพริก พาพี่น้องมาเบิ่งสวนแหละ เดี๋ยว FC สิถามว่าสวนเป็นจังได้แล้วก็เลยพามาเบิ่งก็เอ้ามีกบบัวคำ นี่กบ
เมื่อไงมันก็เคี้ยว
นี่ได้กบมาแต่ไสเพิ่นมากินน้ำแล้วเพิ่นตกเลยนี่ ให้อยู่นี่แหละ เดี๋ยวสิสั่งปลามาปล่อยซะเอง มื้อนี้สิซื้ออันปั๊มจุ่มที่จริงมีปั๊มที่ว่าหิวไปหิวมาได้อยู่แต่ว่าใส่บ่เป็นนะพี่น้องน้องเคยว่าต่อปั๊มจุ่มให้แล้วแล้วก็เสียบไฟแล้วก็ ยามอยากใส่แล้วก็เปิดได้โหลดแล้วก็ มันก็มาโหลด ป้านี่เด้ต้นที่ว่าบ่ทันได้ปลูกนะพี่น้องแต่ว่าใบนะอากาศนะยังปกติดีเลย นี่อากาศยังปกติดีแต่ว่า มันบ่ แตกยอดนะหรือว่าต้องเอาไปไว้ใน อันนั้นบ่ ต้องเอาไปไว้อยู่ตากแดดบ่เนาะ นี่ ห่างหายกันไป1 อาทิตย์ยังบ่เกิดอยู่ นี่คือการกบข้าวสมิโอ้นี่เด้ ปงแน่ก็มีเดี๋ยวต้องเอา ลงดินไว้เลยซะ เบิ่งนี่ มักซิดาตัวเก็บออกมาจากสวนนี่ซาวมันอยากสมๆ
ส้มบ่ปะ
ส้ม
วางสมเลย
มันให้จะชุก คือว่าใจแดงๆเนาะ มันคือใจแดงๆโอ้ใจสีชมพูหันได้นี่ค่ะ มักซิดาใจสีชมพูเลยได้นี่ แต่กินมักซิดามากเลย สมๆหวานๆเช้านี้กับประมาณนี้พี่น้องพาเลาะสวนแต่ว่าบ่ทันได้ลงสวนหรอก ยังสิไปโรงเรียน แล้วนั่นเราจัง สีนะ มาเข้าสวนต่อ กะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องจะได้กระพาพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี